ครับเป็นไงบ้างวันนี้สามแต้มครับ
So how about we get three point today?
Good, very good. We are very happy because we, we play against a big club. Chonburi is a big club in Thailand, and they have several good players there. I have also my former, former players there, like Rodrigo, like Assunção, like Yo. I know them very well. They are very good, very good players. So we respect them, but today we, we have the advantage to play, play in our home. Our fans push, push the team to fight ninety minutes plus extra time, and that's why we, we win today.
ครับเหมือนเราโค้ชเขาก็มีความสุขมากนะครับ แล้วก็เห็นแฟนบอลมีความสุขด้วยนะครับเขาบอกว่าเราเรามีความสุขที่เราชนะทีมใหญ่ชลบุรีเป็นทีมที่ดี แล้วก็ผู้เล่นในทีมของเขานะครับมีเทคนิคแล้วมีผู้เล่นที่ดีอยู่ในทีมเยอะมากนะครับ แล้วก็เขาบอกว่ามีผู้เล่นเก่าของเขาที่เคยร่วมงานนะครับที่เคยพามาเมืองไทยอย่างอาซูเซาครับอย่างโรดิโก้ที่นี่แล้วก็ณรงค์จันทร์สุเรศที่โอสถสภาซึ่งเขารู้จักนักเตะพวกนี้เป็นอย่างดีเขาเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมนะครับมีมีฝีเท้าที่ดีมากนะครับแต่เราก็ให้เกียรติพวกเขานะครับก็คือว่าวันนี้เรามีโอกาสดีที่เราได้เล่นในบ้าน แล้วก็เราเราได้สามแต้มเราชนะพวกเขานะครับเราเห็นแฟนคลับมีความสุข แล้วก็เราเห็นแฟนบอลกระตุ้นนักบอลให้สู้ เก้าสิบ นาทีบวกต่อเวลาครับ
ครับพูดถึงสามประสานหน่อยก็เอออย่างแอดิสันแล้วก็มาชูก้าแล้วก็ไอเต้ว่าวันนี้ฟอร์มทีมว่า
How about the three combination in the front is Masuka, Addison and Andre.
I think improve, improve a lot, especially Andre. Andre, like I talked before, was very good in, in Suphanburi there, assist many ball there, finished the number three in the league in Suphanburi. But he arrived very late in the team here, I think one week or two weeks before the competition starts. So in the beginning, he didn't make the pre-season. So now he have more time to train, he's more fit, more strong, have speed, have dribbling. So Andre especially the player who are helping a lot the team now to improve it. That's why we are scoring more, more goals and winning, winning the games.
ก็เหมือนปรับตัวแล้วก็ทั้งสามคนปรับตัวแล้วก็ตอนนี้เล่นเข้ากันได้ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะอังเดเขาเขาก็ดีอยู่แล้วแต่อยู่ตอนอยู่สุพรรณบุรีแต่เขามาเซ็นเข้ามาในทีมเนี่ยค่อนข้างที่ช้านะครับเหลือแค่สัปดาห์เดียวเองตอนนั้นความฟิตของอังเดก็กับน้ำหนักอะไรก็ก็ยังเยอะอยู่นะครับตอนนี้เขาพอเขากลับมาฟิตแล้วก็ร่างกายดีขึ้นแล้วก็เหมือนเรียนรู้ซึ่งกันและกันดีขึ้นครับพวกเขาก็จะยิงประตูให้ทีมได้มากขึ้นนะครับ
Okay, Alisson, Alisson is my former, former player in Osotspa, and, uh, he's a fighter, fighter player. So he's important. Sometimes the fan club or maybe the journalists don't see, but he helped a lot also in the defense, how to defend there. You can see the last, last I think five minutes, Yeah, he's there fighting there with, with Careca there behind there has a central defender. So we are winning the game and the guy have spirit for, for the team, can, can help the team a lot. That's why once again teamwork.
เขาบอก เขาบอกพูดถึงเอดิสันนะครับเขาบอกว่าเป็นผู้เล่นเก่าเขาที่โอสถสภานะครับคือเขานำเข้ามาแล้วก็เอดิสันเนี่ยบางบางทีแฟนบอลอาจจะยังไม่รู้จักเอดิสันนะครับนักข่าวผู้สื่อข่าวอะไรเงี้ยอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักเอดิสันแต่เอดิสันเป็นนักเตะที่มีสปิริตดีมากนะครับแล้วก็หลายๆลูกนะครับตอนตอนปิดเกมนะครับเอดิสันก็ลงมาช่วยสู้ลูกอากาศกับลูกกลางอากาศกับลูก air ball กับโรดิโก้นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่มีสปิริตแล้วก็มีความเป็นทีมเวิร์กและมืออาชีพสูงฮะ
Okay, and Machuca is the, the only player from, from last season that, that renew contract, the only, only foreign player that renew contract for the team. So he have the advantage, he know the team very well, he know the pitch, he know the fans. So he's also fighting spirit very good, Paraguay, Paraguay guy, don't surrender in the, in the pitch, and also one player that, that we need here and can help a lot the team.
เขาบอกว่าส่วนมาชูก้าเนี่ยเป็นผู้เล่นต่างชาติคนเดียวนะครับที่เหลือจากฤดูกาลที่แล้วนะครับที่เราเซ็นต่อเนื่องเขานะครับมาชูก้าค่อนข้างจะรู้ภูมิประเทศหรือว่าลักษณะสนามแล้วก็แฟนบอลแล้วก็เพื่อนๆในทีมเพื่อนร่วมทีมที่เป็นทหารแล้วก็นักเตะอาชีพที่เข้ามาดีนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะปรับตัวได้ง่ายอยู่แล้วนะครับเขาบอกว่ามามาชูก้าเนี่ยเป็นนักเตะปารากวัยนะครับ character ของนักเตะปารากวัยก็คือไม่มีท้อแล้วก็มีความเป็นเลือดนักสู้สูงนะครับ